สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ไอ้มีเรื่องที่แบบไอ้ภูมิใจบักคักแล้วก็ดีใจบักคักครับอยากอยากมาเล่าสู่พี่น้องฟังครับ คือว่าไอ้ออกจากงาน ขับรถส่งของห้างเนาะครับ ออกจากงานมาพร้อมเงินติดตัวหมื่นหนึ่งครับ ออกมาเฮ็ดแบบหาของห้างขายเองครับ แบบเฮาก็หาหม้องส่งหม้องลงเองครับ โดยที่เดือนที่แล้วไอ้มีเงินติดตัวอยู่อยู่หมื่นเดียวครับ แต่ว่าตอนนี้นะไอ้ดีใจแล้วครับกำไรไอ้น่ะสามหมื่นเลยครับ <laughs> ดีใจครับ ดีใจที่เจ้าของแบบเฮ็ดเฮ็ดเวียกได้ซุแนวอะครับ ว่าเคยอยู่สุเคยเฮ็ดแบบเคยเป็นเด็กน้อยจั่งซี้ขึ้นไปแบบมีเงินมีงานแล้วก็มามาตกต่ำที่สุดแล้วก็แบบตอนนี้ชีวิต happy ดีครับเฮ้ยดีใจพี่น้องกำไรไอ้นะครับนี่สามหมื่นกว่านี่ครับบวกทุนเจ้าของก็เป็นสี่หมื่นกว่าครับ ดีใจครับพี่น้อง โอ้ยอ้ามื้อนี้พามากาฬสินธุ์มางานว่ะ
สวัสดีครับ
โอ้คือตัวเล่นดีคักเด้อยู่หั่นเทิงเวที
อีหลีติ
ดีคักเข้ามาตัวเล่นดีคักแล้วได้ทิปจักบาทของหั่นเนี่ย
ว้าย โอ้ได้พันกว่าอยู่ได้ติปนี่
ว้าเริ่มค่าตัวสิหลายอยู่เนาะ
แม่เนื้อเฮาสิแบ่งให้ตัวอยู่ดอก
โอ้ย เอาอยู่ดิ
ว้ายว่าสิว่าเอา
เก่าแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะเออ
จังหวะอย่าลืมแบ่งนะเขาจะเห็นอะไรเนี่ย
เออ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 โอ้ยวันดีใจเป็นวันบ่เอาเนาะ
เอาตัว
โอ้ย
แม่ไอ้น้ำจีบผู้สาวผู้หนึ่งอยู่เด้อยู่นี่
อืม
เป็นผู้หญิงผมสั้น
อืม
แม่ไอ้แม่ว่า ไอ้มักได้บ่ผู้หญิงผมสั้นเนี่ย
ก็สิบ่ได้อยู่ว่ามันเฮาหลายบ่แต่ผมสั้น
บ่เกณฑ์ทหารปีนี้แหละ
โอ้ก็ว่าเนาะซั่นเนาะเออคืออยู่ซั่นมันเฮาหลาย
เออ
ได้ยินข่าวว่าคุณไอซ์หลวงพระเนตรเนี่ยนะครับ ปั่นสล็อตแทงฟุตบอล จนได้มอเตอร์ไซค์ใหม่ต้องสองคันครับ
แต่ก่อนกูขับเบนซ์
โอ้